ทุกคนครับผมจะใช้หมัดอาคีหรือไม่ก็รีบักเก็ตต่อยบอสอยู่นี่เป็นไง ผมอยาก ที่ผมไปมาเนี่ยผม บอสมันสามารถขาขาดได้ด้วยนะ ผมจะเริ่มต่อยขามันอยู่ จะเริ่มต่อยขามันนะ เฮ้ย ขอโทษนะครับทำคลิปพังเพราะน้องผมจะต่อยขามันดูที่ขามันมีโอกาสที่จะเลือดออกสูงนะนี่ไงเอาละเอาละ มันยังต่อยกูผมเหมือนเดิม เอา ต่อยหน้าเว้ยเล็งหน้าเว้ย ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้า เฮ้ยปากมันแตกนะ มันยังต่อยอยู่เนี่ยปากมันแตกครับ มันต่อยปากมันแตกมันยังจะต่อยมันอีก <coughs> ขานี้มันชอบยืนใช่ไหม แขนยังบังอยู่ดูดิ ดูดิเลือดบอส ดูเลือดมันดิ จะปล่อยออก เอาแขนมันขาดมั้งดีกว่า ทำให้แขนมันขาดดูดิเป็นไงอ่ะ ผมจะทำให้แขนมันขาดมั่งนะผมจะแก้แค้นตอนนี้มันทำผมแบบ ตายหลายครั้งผมจะเอามันมั่ง พอมึงมาที่โลกกูใช่ไหมกูจะต่อยมึงแบบเน้นๆเลย มึงก็สู้มึงได้โดยไม่ต้องไปลำบากโดยไม่ต้อง จะ มึงชอบปรับให้กูไม่เป็นอมตะใช่ไหม ขี้โกงเหรอฮะมึงโกง ดูดิเลือดมันออก เลือดไหล เฮ้ยบอสเลือดไหล โอ้ ถีบถีบถีบ ตายโอเค อ่ะสิ่งที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ ผมจะมาอีนี่นะครับนะ REVENGEANCE
ไม่รู้ว่าเนียนช่างทำงาน
แบตผมเหลือ 46% ผมก็จะ เทพเจ้าสุดเหนือสี่ก็จะเอามาไว้ คือเปิดประตู มา เอ้ยดาริน เอาผมตายอะไรของมัน วะ
พวกมันรวยหมื่นล้านแสนล้านมากันหมดประเทศ อะไรมัน
REVENGEANCE อ่ะ เออ <coughs> ไอตัวนี้ใช่ไหม ไอตูดเหนียวๆสี่ อ่ะ ไอหมอนี่หัวรุดทำไมไม่ตายเนี่ย ฮะหัวมึงรุดแต่มึงไม่ตายหรอ ฮะมึงไม่ตายใช่ไหมต่อย ต่อเนื่องเป็นไง ไอ้นี่ตายนะเฮ้ยไอ้ดาริน ดาริน
ทำอะไรอ่ะ มา
อ่ะ กูจะเอาไอ้หมอนี่มา ฉันกำลังนั่งเก้าอี้
บ่นแล้วแม่บ่นแล้วเอาไหมพ่อ
อะไรอ่ะ อะไรแม่
แล้วตีทั้งคู่
อะไรอ่ะ